วันนี้พี่ด้าอยากกินกุ้งแช่น้ำปลานะ นี่คือกุ้งที่พี่ด้าฟิตไว้ เหลืออยู่สองถุงแค่นี้แหละ เพราะรู้สึกอยากกิน ก็เลยจะจัดซะหน่อย มันแข็งอยู่ ใส่นิดนึง ใส่สักประมาณหนึ่งช้อนชา อย่าใส่เยอะนะ เดี๋ยวเค็ม แล้วก็เนี่ยหมักเข้าไว้ในถุงเนี่ยสักแป๊บนึง มัน มันแข็งใช่ไหม เราก็หมักเข้าไว้อย่างนี้ละ แล้วเดี๋ยวค่อยเทใส่จาน แยกเป็นตัวเป็นตัวก่อน อ่ะ อีกถุงหนึ่ง ใส่นิดเดียวพอนะ ไม่ต้องเยอะมาก เพราะกุ้งมันไม่เยอะเห็นไหม แล้วเดี๋ยวเราจะเอาใส่จานแล้วก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดราด เนี่ยตั้งไว้รอ รอจังหวะน้ำจิ้มซีฟู้ดเสร็จพอดีเลย นะ ตั้งไว้ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน นี่เราก็มาใส่พริกขี้หนูกันนะ ตำน้ำจิ้ม กระเทียม ผักชี นี่ก็ตำได้ประมาณนี้นะ ไม่ได้แหลกมากหรอก ก็ใส่มะนาวลงไปเลยนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้ว ก็จะใส่ชูรสนะ ประเทศไทยต้องใส่ชูรส แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายครึ่งช้อน ถึงบอกไม่รู้ เอาเกลือ ลืมเกลือ นิดนึง อื้อหือ แซ่บมากเลยอ่ะ อื้อหือ เปรี้ยว อ้าย นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอา กุ้ง กุ้งยังแข็งอยู่เลยอ่ะ กุ้งตัดจัดใส่จาน ทำกินเองไม่ต้องสวยงามอะไรมากมายหรอกนะ <laughs> ต้องไหม ต้องสวยไหม สวยก็ได้นะ เราทำรับแขก ทำจริงใส่จานแล้วก็ฉีดน้ำปลาก็ได้นะ นี่เรามีกระเทียมแล้วก็โรยกระเทียมหน่อย พี่ด้ามีกระเทียมดองด้วย ด้าก็จะใส่กระเทียมดองไปด้วย กระเทียมดองแม่จิตนะจ๊ะ อร่อยนะ สวัสดีจ้า นี่ก็มื้อเย็นพี่ด้านะ มีกุ้งแช่น้ำปลา แล้วก็มีสลัดปูอัดนะ เดี๋ยวพี่ด้าจะไปกินตรงนู้นกับบรรดาป้าๆยายๆนะ เดี๋ยวเสียงดังเลยจะมาถ่ายให้ดูตรงนี้ ก่อนว่าแบบไหนนะ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่ด้าจะใส่วาซาบิด้วยนะ สูตรของพี่เชอรี่นะ แล้วก็ หม่อมหม่อมถนัดแดกก็กินวาซาบวาซาบ พี่ด้าจะลองกินตามดู แต่ไม่รู้ต้องต้องใส่เยอะแค่ไหน คนแก่กินด้วยเดี๋ยวกลัวคนแก่กินไม่ได้อะใส่แค่นี้พอเนาะ เพราะว่าคนแก่ๆเขาไม่ชอบกินอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ใส่ลงปนลงไปไม่รู้เรื่อง <laughs> ใช่ไหม อ้ายน่ากินมากอุ้ยหก อื้อหือ โอ้พี่ด้ากลืนน้ำลายอ่ะ เดี๋ยวพี่ด้าชิม ชิมเฉพาะน้ำจิ้มหน่อย เห็นไหม อือสมาคมเขามานั่งคุยกันจะเสียงดังหน่อย ทีพี่ด้าไปตรงนู้นอาจจะไม่รีวิวนะ รีวิวตรงนี้ให้ดูพอ เนี่ยใส่ ใส่นี่ด้วย กระเทียมโทน กระเทียมโทนนี้อร่อยมากนะ แม่จิตเนี่ย เห็นไหมกระเทียมโทน เห็นไหม อือหือ อือ แซ่บมากอะ บอกตรง แซ่บจริงๆ แต่ไม่ได้ความหวานของกระเทียมโทนนะ วาซาบิคนแก่ไม่กินแน่เลย พี่ย่าใส่ไปเยอะด้วย อืม อ๋อก็จะมองอ๋อ ตาสว่างอ่ะแซ่บมาก ลองทำตามดูนะจ๊ะ มีกระเทียมโทนยิ่งอร่อยเลย ลาไปแล้ว เดี๋ยวไปดูก่อนว่าพี่ได้จะถ่ายตรงนู้นได้หรือเปล่านะ บ๊ายบาย หลักเลย เนี่ยพระวันนี้แฟนคลับ สาวๆรุ่นใหญ่นั่นเลย <laughs> แซ่บไหมคะคุณยาย น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตร
แซ่บมากค่ะ
สาวญี่ปุ่น นี่พี่น้องเล็กไม่กินกินผักแล้วคะ
กินมา
ยายแก้วกินไปคำแล้วแซ่บไหมคะ น้ำจิ้มวาซาบิแซ่บนะคะ สรุปแซ่บนะคะ สมาคมวัยรุ่นของเรานะคะ <laughs> สุขภาพรอบเย็น
นั่นแหละ นี่
กุ้งแช่น้ำปลา
ไม่นานก็กินเทสไปวันเดียว
และผัก
แต่ทีนี้เรากลัวมันจะมีอย่างอื่นก็นี่ไงก็ขาย
เอาไหมกุ้งแช่น้ำปลา
ก็ตรงนี้เราก็ไม่เป็นไรนี่กันเองเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวใส่ถุง
อร่อยตรงไอเนี้ย
แต่เราอยากจะรู้เบ็ดเสร็จน้ำหนักจริงๆนะเออเพราะว่าเราทำใหม่
อืม
เราทำใหม่เราต้องรู้น้ำหนัก จะได้คำนวณได้ อะไรอ่ะ
กินผักกับเบียร์นะคะ
เริ่มไม่กินเหรอ
กินเถอะ
มาดิคำหนึ่ง นี่กินกับกระเทียมนะโคตรอร่อยเลยอะนี่กระเทียมโทนอะ
กระเทียมเดียว
อร่อยไหม อร่อย
พ่อนอนปาก
เดี๋ยวรีวิวสักสองสามคำพอ
ที่ตรงนี้มันหลงไปเลย แล้วก็
เนาะ
วันนั้นไปทิ้งก็ไปเก็บของชอบไปขายแล้วก่อนหน้าที่ก็ตายไปนะ ทิ้งเขาก็เลยนั่งคุยพัก
แค่นี้แหละบ๊ายบาย
เพราะว่า
เจอกันใหม่คลิปหน้า I love you มาไปเลย
กินข้าวบอกอ้าวไม่กินข้าวอยู่ไหน